Hello welcome to my channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปรีวิวหรือการแชร์ประสบการณ์การไว้ผม ซึ่งผมทรงนี้นะคะไว้มาทั้งหมด แปด เดือนนะคะแปด เดือนพอดีเลยนะคะ เราจะมาเท้าความให้ฟังว่าก่อนที่จะไว้เนี่ยเป็นทรงยังไงไว้มาเท่านี้ยาวเดือนละกี่เซนอะไรไงใช้อะไร เอาเป็นว่าคลิปนี้เราก็จะมาแชร์ประสบการณ์และการสำหรับการไว้ผมสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นสาวประเภทสองแล้วกำลังจะไว้ผมแล้วก็แบบเกิดความคิดความสงสัยในหัวว่าเอ๊ะไว้กี่เดือนถึงจะได้ผมบ๊อบไว้กี่เดือนถึงจะแบบยาวเหมือนผู้หญิงหรือไว้เดือนหนึ่งยาวกี่เซนอะไรอย่างนี้ เรามาเริ่มเดือนแรกกับการตัดผมกันเลย นี่ก็คือรูปที่เรานะคะ ตัดตอนปัจฉิมนิเทศ ตอนนั้นมันจะจบม สาม ก็ประมาณ แปด เดือนที่แล้ว ถ้าใครอยากรู้ว่าทรงผมมันสั้นขนาดไหนก็ตามไปดูได้ที่คลิปปัจฉิมได้เลย ตอนนั้นก็คือผมสั้นมาก ก็คือหน้าม้าอยู่ตรงนี้เลยจ้ะ กลางหน้าผากเลย หน้าม้าอยู่กลางหน้าผากนะคะ ตัดเพราะว่าสอบสอบเสร็จปุ๊บ หลังจากสอบเสร็จก็ปัจฉิมเลย หลังจากนั้นเราก็ไว้ผมมาตลอดนะคะ อาจจะมีตัดเล็มๆด้านหลังหรือว่าด้านข้างขึ้นบ้าง ต่อไปมาดูเดือนที่สองกันเลยนะคะ เดือนที่สองก็คือรูปนี้นั่นเอง เดือนอันนี้ก็คือเดือนที่สองก็จะยาวขึ้นประมาณนี้ไม่มากนะ ไปดูเดือนที่สามกันเลยนะคะ เดือนที่สามก็จะโอ้โหแสกกลางได้แล้ว ตอนแรกที่ตัดมันสั้นเกินไป มันก็เลยไม่สามารถที่จะแบบว่าแสกกลางได้อะไรอย่างนี้ แต่ว่าเดือนที่สามก็คือสามารถแสกได้แล้วนะคะ เดือนที่สี่นี่ก็คือ รู้สึกว่าตัวเองมีผมกันแล้วกัน ไว้มาสี่เดือนถึงจะรู้สึกว่าตัวเองมีผมหรือว่าผมยาว เดือนที่สี่ก็จะมาเป็นคลิปวิดีโอเลยนะคะ ก็ยาวประมาณนึงก็ประมาณรองทรงต่ำได้เนาะ รองทรงต่ำด้านบนก็ยาว เดือนที่ห้านี้ก็คือเริ่มยาว ช่วงเดือนที่ห้านะคะก็คือผมนี่ก็จะเริ่มยาวแบบออกมาจากหูแล้ว ซึ่งต้องบอกก่อนว่าถ้าใครจะไว้ผมยาวให้เป็นผู้หญิงเนี่ย ด้านด้านข้างตรงนี้เราต้องไม่ตัด แต่ถ้าใครจะไว้แบบ ทรงที่เหมือนผู้ชายหรือว่าผู้ชายก็จะไว้ข้างบนเนาะ แล้วด้านข้างเขาจะตัดก็ต้องตัดออก แต่ว่าระหว่างเดือนที่ห้าใครไว้ตรงนี้ด้วยอ่ะ ก็จะมีความเคลืองนิดๆ เพราะว่าตรงนี้มันจะยาวช้าใช่ไหม พอยาวช้ามันก็จะชี้โด่ชี้เด่แทงหูอะไรอย่างนี้ มันก็ทำให้รู้สึกระคายเคือง อันนี้ก็คือช่วงประมาณเดือนที่ห้านะคะ เดือนที่หกนะคะ เดือนที่หกก็คือเริ่มยาวทับหูแล้ว เดือนที่หกก็คือแบบประหูมาประมาณหนึ่งนะคะ จังหวะนี้แหละเป็นจังหวะที่ใช้ชีวิตยากแล้ว เดือนที่หกเพราะอะไรรู้ไหม ผมมันยาวมาแล้วใช่ไหม มันก็จะมาแบบเตอะเตอะอยู่ตรงบริเวณใต้ตาหรือเปลือกตาใช่ไหม แล้วจะปัดไปทัดหัวก็ยังไม่ถึงหู เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ที่เก็บผมหรือกิฟมาเก็บไว้เวลาเราเขียนการบ้านอะไรอย่างเงี้ยก้มจดปุ๊บผมก็จะลงมา แล้วเราจะเอาไปทัดหูก็ไม่ได้เพราะว่ามันยังยาวไม่ถึง แล้วก็มาสู่เดือนที่เจ็ด เดือนที่เจ็ดก็คือเกือบรอบแล้ว ก็คือเกือบเป็นผมบ๊อบแล้วนะคะ ก็คือ ตรงนี้ก็จะ ทับหัว ผมก็จะทับหูมาประมาณครึ่งหูแล้ว และ ระหว่างนี้ก็คือเราก็ต้องไว้ตรงเนี้ยตรงจอนเนี่ย เวลาเราแบบว่าทัดหัว เราก็เก็บตรงจอนขึ้นไปทัดมันจะให้ดูเราเออมันดูมันก็จะดูเนียนนีดูเหมือนพอแบบผมผมเรายาวจริงๆ เพราะว่าถ้าเราตัดตรงนี้ออกแล้วเราทัดผมไปอย่างเงี้ย มันก็จะดูแบบอืมตัดทำไมเนี่ยเนาะมันก็จะดูแบบ ไม่โอเคเท่าไหร่ เดือนที่เจ็ดก็จะประมาณนี้เกือบบ๊อบ แต่ก็ยังทัดหูไม่ได้เหมือนเดิมและก็มาถึงปัจจุบันนะคะ การไว้ผมครบรอบแปดเดือนเลย ก็คือวันที่หนึ่งธันวาที่ผ่านมาก็คือครบรอบแปดเดือนสภาพผมก็คือยาวประมาณนี้เดี๋ยวได้ให้ดูด้านข้าง ด้านข้างก็คือยาวประมาณนี้ ด้านหลังก็คือ ประมาณนี้ก็คือ ด้านหลังก็จะยาวกว่าปกติ หน้าม้าที่เราไว้มามันก็จะยาวประมาณนี้ นี่หน้าม้าจะถึงปลาย อ่าถึงปลายจมูกถึงปากเลยเนาะแล้วเวลาทัดผมอันนี้ เดือนที่แปดก็ทัดได้แต่ว่าก็จะมีหลุดบ้างถ้าแบบ เนี่ยเนี่ยโยกหน้าโยกหลังมันก็สามารถหลุดได้อันนี้ก็คือการไว้ผมแปดเดือนซึ่งเดือนที่เราต้องใช้ความพยายามแล้วก็อดทนกับมันก็คือเดือนที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเพราะว่ามันเริ่มยาว ยาวถึงตรงนี้เราก็ทัดไม่ได้เราก็ต้องได้แค่แสกกลางหรือเอากิ๊บปัก ยาวถึงใต้ตาแล้วก็ยังทัดไม่ได้อีกแล้วก็ต้องมัดเก็บหรือว่ากิ๊บปัก ยาวถึง จมูกก็ทัดไม่ได้ก็ต้องยาวถึงปากเป็นอย่างต่ำ เนาะที่จะสามารถทัดได้อันนี้ก็คือความยาวประมาณถึงปากพอทัดเข้าไปหูมันก็จะทัดได้นะคะสำหรับใครที่อยากไว้ผมก็ประมาณนี้แปดเดือนแต่ในระหว่างแปดเดือนนี้ก็จะมีการตัดบ้างในช่วงเดือนที่หนึ่งเดือนที่สองเดือนที่สามเพราะว่า ผมมันเริ่มยาวแต่ว่าด้านบนน่ะมันยังยาวมาไม่มากเราก็เลยต้องการไปไถตรงนี้ขึ้นแล้วก็ตัดเป็นรองทรงต่ำพอผมมันเริ่มยาวมาเรื่อยๆเราก็ไม่ต้องตัดด้านข้างแล้วเราก็ต้องไว้ด้านข้างให้ยาวไปกับผมด้านบนแต่ว่าถ้าเราไว้ด้านข้างให้ยาวกว่าด้านบนไปก่อน ด้านข้างมันจะมาอย่างนี้เลยแต่ว่าผมด้านบนก็คือจะมาแค่นี้คิดสภาพออกไหมผมด้านข้างยาวมากแต่ผมด้านบนยาวแค่นี้มันก็จะดูไม่เป็นทรงผมเราก็เลยต้องตัดด้านข้างกับ ด้านหลังออกก่อนรอให้ด้านบนยาวลงมาสักนิดหน่อยแล้วก็ค่อยไว้ไปเลยไม่ต้องตัด ต่อไปนี้ก็จะไม่มีแล้วทรงผมยาวเพราะว่าได้ไปโรงเรียนก็มีเวลาอีกหนึ่งสัปดาห์ที่จะทำใจแล้วก็ รักษาผมนี้ได้หลังจากนั้นเราก็ต้องไปตัดผมให้เข้ากับกฎเกณฑ์สามเซน สี่เซนของโรงเรียนเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีการไว้ผมอีกต่อไปก็เลยต้องมาอัดคลิปเป็นความทรงจำว่าครั้งหนึ่งฉันก็เคยไว้ผมเกือบเป็นผมบ๊อบก็ได้เท่านี้แต่ยังทำยังไงได้ทางโรงเรียนเขาไม่อนุญาตให้ไว้แล้วก็ไม่ได้ไว้ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการมาแชร์ว่าผมแปดเดือนยาวเท่าไหร่ก็เท่านี้นะคะเกือบบ๊อบแต่ถ้าได้ไว้อีกสัก สองสาม เดือนน่าจะบ๊อบอยู่คลิปนี้ก็จะต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะถ้าเจอกันคลิปหน้าก็อาจจะไม่มีผมยาวแล้วเนาะอาจจะเป็นผมสั้นแล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยไปแล้วบ๊ายบาย